กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้องกำลังทำ tax refund ซื้อของ ซื้อของฝากให้หนูกุยกับหนูโน กับเด็กๆ น้องธันวา กับแม่กิม สนามบินนี่คนไม่เยอะหรือว่ามันมืดไม่รู้นะคะ ดึกแล้ว แล้วก็ <coughs> delay สองชั่วโมงเนี่ย แต่มีเล้าเดี๋ยวเราไปขึ้นเล้ากิน ขึ้นเล้ารอ ตอนนี้อยู่ที่เล้าโอมานแอร์อิตาลีนะจ๊ะ กำลังจะรอขึ้นเครื่องกลับบ้าน
เหมือนเจอ เหมือนเจอที่ชาร์จข้างหลังแต่ว่า
ไม่มีที่นั่ง
คนมันไปนั่ง ตรงไหนมีที่ชาร์จปุ๊บตรงนั้นมีคน
เหรอ กลับกรุงเทพแล้วนะจ๊ะ ประเทศอะไรเนี่ย อิตาลี
นี่ไง อ๋อนี่คือ
bye bye มิลาโนนะจ๊ะนี่สนามบินนะ
ทรงไอ้ริชาร์ดมิลไว้ทรงนี้
กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะทริปนี้
ริชาร์ดมิล
สี่สี่วัน สิบสี่วันหรือสิบวันเนาะ
เออ
เขามีนี่แหละ
เดินด้วยสิ
เดินทำไมแล้วเออยืนให้เขาพาเราไปเนี่ย จะกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องบิน คิดถึงลูกๆแล้ว
อ๋อไม่ใช่น้ำหอม
คนไม่มีเลยมืดเลย
จะพัดลูกเลยปั่น
โอเคนะคะ คนไม่มีเดี๋ยวดูไปก่อนนะ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะ รอเครื่องบินเลทจาก ห้าทุ่มครึ่งเป็นเที่ยงคืนแหละสงสัยจะถึงบ้าน สี่ทุ่มแน่เลยกำลังกลับนะคะ กำลังกลับบ้านกันแล้วนั่น Thank you. อ่ะกลับบ้านแล้วนะโอ้ยถึงเอามาแล้วจะถึงอากาศร้อนแล้ว นั่งคนละคอกละคอก